สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวราคากลางยางพารา ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ยางทั้ง 4 ชนิดวันนี้นะคะ ปรับเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ค่ะ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 67 บาทค่ะ ซึ่งก็ได้ปรับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ 40 สตางค์นะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานในวันนี้นั่นเองค่ะ และก็ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลาง 69 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มนะคะขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ ราคากลางวันนี้ 71 บาท 11 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ จากเมื่อวานนี้ 51 สตางค์ค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วยนะคะ DRC 100% ราคากลาง 52 บาท 44 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 5 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับยางก้อนถ้วยค่ะสำหรับประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ก็คือวันนี้ยาง 4 ชนิดปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดนะคะสำหรับการรับซื้อยางท้องถิ่นยางชนิดไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ที่ไหนนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนั่นเองค่ะสำหรับข้อมูลนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ที่มีข้อมูลมาแจ้งให้ทราบทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับชาวสวนยางที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ